สวัสดีจ้า วันนี้ก็มานาคือเก่าเด้อจ้าเด้อ พากันมาไถนาหูดสองอ้ายน้อง ไถแล้วก็พากันเอามิ้มจ้ะ สิเผาเอามิ้ม มือชำนาญคือเก่าจ้ะ อาว กำลังอันเผาไฟอยู่จ้ะ อูดควัน อยู่ในนานี่แหละจ้ะ ในเถียง อยู่ในกอไผ่ แม่แตกศีรษะอยู่ กำลังอันนั้นอยู่จ้ะ อูดควันเพิ่น ให้แม่มันไป แม่ก็แตกศีรษะอยู่ บินอยู่ ขีดได้อยู่บ่ เอากับไฟ <laughs> เอากับไฟอยู่เทิงอะตุ้ย เออ อยู่เถียงพออะ อยู่เทิงอะ เอากำลังตัดเอาอยู่จ้ะ ตัดเอาฮัง
ตอนนี้บอกไฟแช็กไง
แม่บินบื้อๆ อยู่
ตรง
มันอยากเอายากจ้ะ เพราะว่ามันอยู่ข้างในอันกอไผ่
เอาไฟแช็ก
เฮ็ดในกอไผ่ เอาตัดแล้ว พอดี แม่ก็บินศีรษะอยู่
ก็มึงเอาแต่นึงเดียวแม่น
เออ มันนะ กำลังสิใหญ่ฮังมัน แต่เอายากยาก มันเฮ็ดอยู่ข้างในกอไผ่ ตุ้ยมาหับเอาได้ไหม เออ มีอยู่ เฮ็ดอยู่ในกอไผ่ซ้ำ เนี่ย สำเร็จ มือฉมังคือเก่า <laughs> แค่นี้เนาะจ้ะเนาะ โอกาสหน้าจั่งลุยใหม่